ค่ะ อันนี้ได้ประมาณ 5 วัน ไข่ 1 ขีด ลองเอาเห็ดให้กิน สรุปว่าน้องแค่เลียแต่ไม่กินนะคะ 1 ขีด เลี้ยงง่ายมาก แค่โยนใบตองให้กิน แต่ก็ยังกินไม่เยอะ เพราะยังเล็กอยู่ ประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาจะลอกคราบ ตั๊กแตนปาทังก้า นี่ไข่เขานะ อันนี้คราบที่เขาลอก